สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร แล้วแบ่งเป็น 2 ห้อง ตู้ใบนี้เหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศสำหรับลูกค้าที่ work from home หรือเป็นห้องพักพนักงาน ห้องพักในสวนในไร่ หรือเป็น store เก็บของและเป็นห้องทำงานอีกหนึ่งห้อง ก็สามารถนำไปดัดแปลงได้ครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้างผมพามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 50 เคลียร์นอก โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กมก ตัวที่เป็นโครงสร้างพื้นจะเป็นโครงสร้างมก 5x3 หนา 3.2 ตู้จะถูกพ่นทับ โครงสร้างทั้งหมดจะถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิม TOA Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริง TOA Gipton ตามภาพคือ G370 เคลือบเงาอีกหนึ่งที มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายทั้งหมด 4 หูครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้า ด้านหน้าอย่างที่เห็นจะมี 2 ประตู 2 หน้าต่าง หน้าต่างบานเปิดบานเลื่อนสลับครับ ขนาด 0.90 เอ้ยโทษทีครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับขนาด1เมตร20คูณ1เมตรจำนวน 2 ชุด กรอบอลูมิเนียมสีขาว ประตูบานเปิดขนาด 0.90คูณ 2.00 เมตรจำนวน2 ชุดครับ อย่างที่เห็นครับ ก็จะมีลูกบิดของเยลแล้วก็หูช้างให้เรียบร้อย ก็คือแต่ละห้องจะมี 1 ประตู 1 หน้าต่าง รวมกันแล้วเป็น 2 ประตู 2 หน้าต่างต่อ 1 ตู้ครับ ตัวผนังและหลังคาที่เห็นเป็นสีขาวจะเป็นฉนวนกันความร้อนเป็น showcase Isowall ซึ่งฉนวนตัวนี้เป็นฉนวน Isowall ที่มีโฟมขาวโพลีสไตรีนอยู่ตรงกลาง และมีแผ่นเหล็กประกบทั้ง 2 ด้าน ความหนาอยู่ที่ 2 นิ้ว ซึ่งเหมาะสำหรับเป็นทำเป็นฉนวนของห้องเย็นห้อง clean room แล้วก็ออฟฟิศภาคสนามได้ คุณสมบัติของเขาคือโพลีสไตรีนตัวนี้ก็คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้ ในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศสามารถที่จะเก็บความเย็นได้อยู่ แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิได้ดีครับ นี่คือในส่วนของด้านหน้า มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างครับ ในส่วนของด้านข้างจะมี อย่างที่เห็นด้าน 3 เมตร ตรงนี้จะมี power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสลับต่อไฟเข้า แล้วก็มีสาย ground แท่ง ground มีให้ครบหมดแล้ว ด้านหลังด้าน 6 เมตร 1 ฝั่ง อย่างที่เห็นจะเป็นด้านทึบจะมีช่องของพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 6 นิ้ว รุ่นใหม่แบบมีฝาครอบห้องละ 1 ชุด จะกลายเป็น 2 ชุด ต่อ 1 ตู้ครับ อันนี้คือด้านหลังทั้งหมด มาดูในส่วนของด้านข้าง ด้าน 3 เมตรอีกฝั่งก็จะเป็นด้านทึบเหมือนกัน ทางลูกค้าสามารถ request ตำแหน่งประตูหน้าต่างได้ให้เหมาะสมกับการใช้งานหรือความต้องการของทางลูกค้าได้ครับ อันนี้คือภาพรวมภายนอกทั้งหมดครับ ก็จะเป็น 2 ประตู 2 หน้าต่าง แต่ละห้องก็จะแยกเป็นห้องละ 1 ประตู 1 หน้าต่าง สามารถเพิ่ม option ต่างๆ ได้ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างครับ ไปขออนุญาตปิดประตู นี่อยู่กลางแดดเลยนะครับฉนวนตัวนี้อย่างที่บอกกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้นี่ผมเข้ามาในห้องเสียงก้องขึ้นชัดเจนขึ้น อันนี้รีวิวตอนประมาณเกือบเที่ยง 10:30แล้วก็อากาศร้อนๆนี่ก็อยู่ภายในนี่อยู่ได้ครับมาดูในส่วนของระบบไฟฟ้ากันก่อนครับระบบไฟฟ้าจากภายนอกเมื่อสักครู่ที่ต่อเข้า power plug ตัวผู้ตัวเมีย แบบกันน้ำก็จะมีเข้ามาที่ circuit ตู้ควบคุมนะครับจะมี circuit 63 main นะครับแล้วก็ circuit 32 20 และ 16 อันนี้เผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศเรียบร้อย Consumer Unit เป็นของช้างครับ ในส่วนของสายไฟเราใช้ของยาชิกิเดินในท่อ PVC สีขาวแล้วเข้ามาที่ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของ Panasonic ปลั๊กคู่กาวเป็นของ Panasonic ตรงนี้แล้วก็มองด้านไกลครับจะมีพัดลมดูดอากาศอีกหนึ่งตัว เป็นของ Hatari 8 นิ้วรุ่นใหม่พร้อม ชุดปลั๊กหนึ่งชุดหลอดไฟเป็น LED T8 20 วัตต์ของ Philips จำนวน 2 ชุดครับ ที่เห็นก็สว่างครับตัวนี้ประหยัดไฟด้วย อย่างที่บอกครับเป็นห้องพักบางคนนำไปดัดแปลงเป็นรีสอร์ทอะไรได้หมดครับ แล้วก็ตัวพื้นก่อนครับพื้นเนี่ยโครงสร้างเป็นเหล็กมอกถักแล้วก็ปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา 16 มิล และปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา 2 มิลของแมสพร้อมคิ้วบอยางรอบตู้เป็นของ Starflex อย่างที่บอกครับห้องก็กันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นอยู่แล้วก็แสงสว่างนี่เพียงพอค่าลูเมนที่เราคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว หน้าต่างที่เห็นครับเป็นบานเลื่อนสลับ เมตร20 คูณ 1 เมตร 1 ชุดต่อ 1 ห้อง กรอบอลูมิเนียมเป็นทั้งหมดประตูหน้าต่างเป็นสีขาวทั้งหมดครับ นี่คือภาพรวมภายในครับ ผมพาดูภายนอกอีกหนึ่งครั้งครับ ครับ ตู้ตัวนี้จัดรายการในหน้าแรกของเว็บไซต์ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 08-9999-5345 หรือที่ Line Official @containershowcase ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.containershowcase.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ